สวัสดีพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาพบกับพี่ใจไทยออีกแล้วในช่วงที่2นะคะ วันนี้พี่ใจก็จะมาสรุป ให้3ลาวเมื่อวานนะคะเพื่อนๆก่อนจะไปสรุปก็เหมือนเดิมค่ะ เราต้องมีคำเตือนกันนะคะเพื่อนคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเสี่ยงโชคเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อนๆจ๋า เราก็จะไปสรุปกันเลยเนาะเพื่อนๆเนาะเมื่อวานพี่ใจก็ให้เด่น ลาว VIP นะคะลาว VIP เดี๋ยวเอาเลื่อนมาใกล้ๆทีละลาวเนาะ นะคะผลออกคือ92862นะคะ3ตัวก็862 2ตัวล่างก็28 2เรามานะคะ เด่น2เราเข้านะคะเพื่อนๆเข้าที่28ตัวเจาะนะคะ แล้วก็ข้างบน2662ตัวเจาะเช่นกันแต่ตัวกลับนะเพื่อนๆวิ่งรูดนะคะ เข้าทั้ง8ทั้ง2นะเพื่อนๆ28เห็นไหมคะอันนี้ก็ว่า82เนาะตัวกลับเนาะอันนี้ก็28นะคะเพื่อนๆ โอเคเราก็จะไปต่อกันเลยนะคะ ต่อของสตาร์ลาวสตาร์ VIP นะเพื่อนๆลาวสตาร์ VIP นะคะพี่ใจก็ให้เด่นอยู่ที่3กับ9เนาะ3กับ9นะคะเพื่อนผลออกก็คือ17443นะคะข้างล่างก็17เนาะ3เข้าค่ะเพื่อนๆ3เข้าตัวเจาะตัวกลับนะ3 4นะคะเพื่อน3เข้านะคะ4 3โอเคนะคะ ต่อไปลาวสามัคคี VIP ค่ะสามัคคี VIP พี่ใจก็ให้เด่นอยู่ที่2กับ4นะคะเพื่อน2กับ4ผลที่ออกนะคะ10843 4มาอีกแล้วเพื่อนๆจ๋า4มานะคะ4 3ตัวเจาะเช่นกันเนาะ4 3นะคะเพื่อนๆ โอเคสำหรับวันนี้ก็ สำหรับ FC ใครที่ตามก็หวังว่าคงจะโชคดีกันเนาะ ไม่ได้ลาวหนึ่งก็ใดหนึ่งนะถ้าเกิดตามทั้งสามลาวก็โชคดีนะคะเพื่อน ต่อไปเราก็จะไปที่ ของวันที่25กันเลยค่ะเพื่อนจ๋าวันที่25วันนี้พี่ใจเพิ่มมาให้เป็น5ลาวค่ะเพื่อน วันนี้พี่ใจมีเพิ่มไป5ลาวนะวันที่25เนาะ เราก็จะมาดูกันเลยนะคะเพื่อน แนวทาง5ลาวนะคะ เด่นแยกรอบเนาะเด่นรวมก็มี5 6 7นะคะเพื่อนๆเราก็จะไปเริ่มที่ลาวสตาร์กันก่อนเนาะ ลาวสตาร์พี่ใจก็ให้เด่นที่5กับ6นะพี่ใจชอบ5นะคะเพื่อนรอบนี้เนาะ ก็วิ่งรูดไปกลับแล้วก็เน้นไว้ให้นะคะ ส่วนลาวสตาร์ VIP นะคะพี่ใจให้เด่นที่1กับ8นะคะ8ก็คือเลขแทนเขาคือ3นะคะเพื่อนๆ ใครจะหยิบ3ก็รูดเปลี่ยนเป็นเลข3ตรงนี้นะคะ เจาะเด่นรูดนะคะเพื่อนๆส่วนลาว VIP ทีนี้เรามาที่ลาว VIP นะคะพี่ใจให้เด่น6กับ8นะคะ6เขาก็จะเป็นพี่น้องกันคือ9นะคะเพื่อน ส่วน6ก็ดูตามนี้ดูตัวที่มี ของรอบที่ผ่านมานะคะ ก็ใช้แทนกันได้ แล้วก็แต่ว่าพี่ใจชอบ8รอบนี้รอบชอบ8นะคะวิ่งรูดนะคะตัวเจาะ ส่วนลาวสามัคคีนะคะลาวปกติลาวสามัคคีปกติเนาะให้เด่น9กับ8แล้วก็พี่น้องคือ6นะคะ9กับ6ของพี่ใจชอบ แปรพักมาเป็น6กับหัวนะคะเพื่อนๆก็ เด่นรูด9 90 99นะคะส่วน8ก็ดูตัวที่ข้างบนที่มีแล้วนะคะ รอบที่มีผ่านมาแล้ว แล้วก็ไปที่รอบสลาวสามัคคี VIP นะคะพี่ใจให้เด่น0กับ5เนาะ0กับ5นะคะพี่ใจชอบทั้ง2เด่นเลยแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมาตัวไหนเนาะ ตัวเลขเป็นเพียงคำนวณมีเข้ามีหลุดนะเพื่อนๆมีเข้ามีหลุดนะแต่ถ้าสูตรไม่เปลี่ยนนะคะถ้าสูตรไม่เปลี่ยนพี่ใจก็คิดว่า น่าจะเข้าวินนะวันนี้น่าจะเข้าวินกันนะคะ0ก็00ถึง09ค่ะ5ก็50ถึง59แล้วก็ตัวเจาะตัวเด่นให้นะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ ขอให้เพื่อนๆนะคะพี่ๆโชคดีมีโชคมีชัยกันทุกคนแล้วก็รักษาสุขภาพปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทำมาค้าขายกิจการรุ่งเรืองนะคะโชคดีทุกคนสวัสดีค่ะ